เมื่อรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้มีท่าทีชัดเจน ว่าจะมีการผลักดันพรบ สถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ต้องการที่จะให้มีการเปิดบ่อนกาสิโน ให้ได้ โดยมีมติครม.เพื่อจะนำร่าง พระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร จนนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็รีบบรรจุ เป็นวาระการประชุมพิเศษโดยเร่งด่วน ซึ่งทำให้เห็นว่ามีการชงลูกรับลูก กันระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติ เพื่อต้องการให้พรบ สถานบันเทิงครบวงจร ประสบความสำเร็จให้ได้ในรัฐบาลชุดนี้ โดยไม่จำเป็นต้องสนใจเสียงคัดค้าน คำท้วงติงของ ประชาชนทั้งประเทศหรือกลุ่มต่างๆ ซึ่งในขณะนี้ มีการแสดงออกถึงการคัดค้าน การเปิดบ่อนกาสิโน อย่างกว้างขวาง กำลังลุกลามไปทั่วประเทศ แล้วก็มีกลุ่มต่างๆได้แสดงตนออกมา อย่างเช่นกลุ่มของ นักวิชาการ กลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคม กลุ่มราชบัณฑิตยสภา กลุ่ม ผู้นำแรงงาน กลุ่มผู้นำศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีของพระอริยวังโส มูลนิธิหยุดการพนัน กลุ่มเครือข่ายองค์กรต่อต้าน หรือว่าเครือข่ายภาคประชาสังคมอีกหนึ่งร้อยองค์กร ล้วนแล้วแต่เป็นการต่อต้านการเปิดบ่อนกาสิโนทั้งสิ้น รวมทั้งมีการ เคลื่อนไหวชุมนุม นอกจากกลุ่มคปท.ที่กรุงเทพแล้ว ก็ยังมีการ เริ่มต้นการชุมนุมในต่างจังหวัด เพื่อต้องการที่จะชุมนุมแบบคู่ขนาน เพื่อโหมโรง ให้สถานการณ์สุกงอม เพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ ก็ไม่ควรประมาท ที่ผ่านมาเราเคยเห็นการออกพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอย หรือล้างผิดให้คนโกงแบบเหมาเข่ง จนเป็นที่มาของการชุมนุมขยายผลไปทั่วประเทศ และก็ขับไล่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร วันนี้ถ้าหากว่า กระแสการต่อต้านบ่อนกาสิโนจุดติด และก็ขยายวงไปทั่วประเทศ ก็เป็นเรื่องอันตราย แม้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะ ไม่สนใจ เรื่องการต่อต้าน แล้วก็พยายามอ้างบอกว่าม็อบจุดไม่ติดบ้าง คนหน้าเดิมบ้าง แล้วก็ถ้ากลัวม็อบก็ไม่นำเรื่องนี้เข้าสภาบ้าง ระวัง ประวัติศาสตร์ทางการเมืองอาจจะซ้ำรอยได้ เมื่อมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์มาแล้ว ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการชุมนุมเรื่องกาสิโนลุกลาม ขยายตัวไปถึงการขับไล่รัฐบาลนางสาวแพทองธาร ก็เป็นไปได้ครับ